ไม่
ต้องใจเย็นๆทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆถึงจะอร่อยถึงจะทำมาออกมาดูดีรู้ไหมคะ
ใช่
ใช
ขึ้นไปนั่งข้างบน
่
นี่
ทุจ้าก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรลูก
ไม่
ช่วยแม่ทำกับข้าวเหรอ
ค่ะ
ทำกับข้าวค่ะ
ขึ้นไปนั่งข้างบนเร็ว
แม่
แพรว่าสี
จ้า
ผัดคะน้าปลากระป๋องครับผมนี่ก็ อยู่ เล่นน้ำ ซอ แม่อยู่หันละ เอ้าขาไปถืออีหยังนี่นี่
ขอไปถือมีด
บ่ขาถือหยังคือดำๆนี่ เดี๋ยวอาบน้ำ
เดี๋ยวเราอาบน้ำพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวอาบน้ำพ่อแม่
ขอไปตามมูด
<laughs> ตำรถดำเลย เดี๋ยวยังถูออก ปอกคะน้าค่าเดียวครับผมเอาก้านอ่อนๆนี่ไว้ใส่กับผัดปลากระป๋องนี่แซ่บครับผม
เอาแต่กัน
นะ
เอา
นี่กินไหมลูก
ไม่กิน
ทำไมไม่กินว้าวทำอะไรอ่ะ
ผีกระหัง
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอโอ้ผีเสื้อบิน
นึกว่าผีกระหัง
เดี๋ยวตะหน่อยทอดไข่ใส่ชะอม
ยังเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวตะหน่อยทอดไข่ใส่ชะอมพร้อม
คะน้าค่ะ
เดี๋ยวให้แพ้ว่าแกะ
จะหางเหรอ
ผีกระหัง
ปอกคะน้าก่อน
ไม่หีกระหังนี่
ผีกระหังนี่
กับข้าวแลงเฮ็ดกับข้าวแลงครับผมเฮ็ดกับข้าวแลงกินกัน
จ้า ไปสวัสดีพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า
ลูกอะ มื้อนี้หยุดโรงเรียน วันเสาร์อาทิตย์
ถามข่อยอีกแล้วว่าหั่น
นั่นก็
แม่มื้อใดน้องที่ได้ไปโรงเรียน
น้องจะไปโรงเรียนมื้อใด
มาวัน ศุกร์
วันหยัง
ไม่จอยค่อยไปโรงเรียน
วันจันทร์ค่อยไปโรงเรียน เดี๋ยวตอนไหนทอดไข่ ใส่ชะอมก่อนพี่น้อง ไข่เจียวไข่เจียว ใส่ผักขาพร้อมนี้พี่แต่ว่าผักขามันอยู่หุ่น <laughs> ทอดกรอบๆครับผม นี่เนี่ย ถือพริกอ้อมบ้านทำไม ฮะ
เบิ่งหยัง
มึงยัง
อิหยัง
ทอดกรอบๆนะแม่
จ้า มันเสียบ
กลับมาแล้ว
เอาทับพี่มาให้ก่อนนะ กลับให้นะคะ อุ้ย ใส่น้ำมันบ่หลายครับผมนี่เห็นไหมผักขา หมู่บ้านตำน้ำพริกกะปิไปแล้ว
แล้วแม่ขอหน่อยค่ะ
กินกับปลาทู มื้อนี้อยากกินทอดไข่ชะอม ชะอมเจ๊ตาหน่อยเก็บอยู่ต้น ขนาดเล่มๆกันยังได้กำหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
จ้า
อ่ะ ไข่เจียวหอมๆทานกับข้าวสวยร้อนๆ
อย่าเล่นค่ะอย่าเล่นค่ะอย่าเล่นค่ะไปเอาน้ำมาค่ะ
สุดยอดแล้วครับผม ทอด กรอบๆไข่เจียวชะอมนี่ต้องทอดกรอบๆฮะ
ได้จานยังพ่อ จานยัง
ใส่จานบอค่ะ ว้าวเอาอีกไหม
เด็ดน้ำมันก่อน
เอากรอบอีกไหม
พอแล้วค่ะ
เหรอ นี่เราก็ได้ไข่เจียวแล้ว ไปกูดเลย สวยไหมคะ แซ่บๆเดี๋ยวไปล้างกระทะให้แพรวาก่อนแป๊บหนึ่ง แพรวา เก็บ ปอกแล้วก็ได้หน่อยใช่ไหม <laughs> ส่วนพุ่มเนื้อทิม อ่ะ เดี๋ยวมามึงแพรวาผัดใส่ปลากระป๋องผัดกระป๋องเดียวก็พอแล้วพี่น้องนี่ สามแม่ครัว นะ มาดูแม่ครัวหัวป่าครับผม ตำพริกกับกระเทียม ล้างกระทะให้เพิ่นแล้ว ใส่น้ำมัน
ยังค่ะ
ยังเหรอ
ทายังไม่แห้ง
เหรอ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนแรงๆ มื้อเด็กน้อยบ่ไปโรงเรียนคือบ่ตกละฝนแต่ว่าครึ้มมาอยู่เด้ นี่เอา ครึ้มมาอยู่แต่ว่าบ่ตก
ขึ้นแข็งว่าตก
บ่ตกหลายมื้อแล้ว เฮ้ยตกอยู่ ตกหันบ่แห้งบ่พอเป็นกะละเนาะ ว้าว จะผัดไหมเนี่ย กินอะไรกินอะไร
เนี่ย
เอาคายทิ้งทำไม มาผัดพี่น้อง
เบิ้ง
เป็นอย่าง
สันคอน
สั่นคลอน เน่ๆอย่าไปเล่นน้ำนะ ใส่ปลากระป๋องลงไป คะน้าปลากระป๋อง ว้าว อะไรก็ว้าวว้าวว้าว ใส่คะน้าที่เราปอกลงไป บื้อ ว้าวน่ากินมาก ราดเขา
โอ้ ไม่ได้
ปรุงรสครับผม
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ผงนัว
ผงนัวนิดหน่อย แน่ๆอย่าไปเล่นน้ำ
รสดีนิดหน่อย
รสดีอยู่ในซอง บอกใส่ ว้าว เรียบร้อย
น้ำมันหอยก่อน
ว้าว มีน้ำราดเขาพร้อม สีสันสุดยอดเลยพี่น้อง ไปแม่นั่งลงเนี่ยสิถ่ายรูป เอากล่องคือโฟกัส
เห็นบ่
ใส่
ปลากระป๋องเขา
อ๋อ น่ากินไหม กินกับไข่เจียวแซ่บๆ พอละ ขนาดสุกก็พอชิมเมืองชิมเมือง
สุดยอด
สุดยอดครับผมราดเข่านี่แหละกับข้าวแลงง่ายๆ2เมนู แค่นี้ก็ ชื่นใจแล้วจ้า อ่ะ โอเคครับขอบคุณที่กดติดตามและกำลังใจให้กันสวัสดีครับ น่ากินมาก